วันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับ และเราก็ยังมีฝนฟ้าตก แต่อย่างไรก็ตามเราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามเราเริ่มต้นวันใหม่ทุกครั้ง เรานมัสการพระองค์เป็นประการแรก และเราก็ฝากชีวิตของเราในแต่ละวันนั้น ไว้ในพระเมตตาของพระองค์ ในพยานเอื้ออาทรในการทรงนำของพระจิตเจ้านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งยวดที่สุด ฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตแต่ละวันนั้น เราอุ่นใจนะครับ เพราะว่ามีพระเจ้าเป็นพละกำลังและยืนเคียงข้างเรา วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์ที่สักการสถานบุญญาราศีนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงนั้นก็จะมี อ่า เรียกว่างานชุมนุมบรรดาครูคำสอนของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ท่านนะครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญของพระศาสนาจักรนั่นก็คือบทบาทของฆราวาสที่เป็นครูคำสอนแบบเดียวกับคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงนั้น ท่านใส่ใจในเรื่องการสอนคำสอนอยู่ตลอดเวลาในการประกาศข่าวดีของพระเจ้านะครับ ซึ่งนี่เป็นหัวใจของพระศาสนาจักร ในขณะเดียวกันก็วันนี้ทางสักการสถานคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงก็จะเปิดนิทรรศการชั่วคราวนะครับ เพราะว่าเวลาบุคคลที่มาแสวงบุญอย่างน้อยก็มีข้อมูลที่ให้เราได้ศึกษาหาความรู้และเพื่อจะได้เป็นแรงผลักดันให้เราได้เห็นสิ่งต่างๆในพระศาสนาจักรในอดีตโดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาที่มีความยุ่งยาก ซึ่งพระเป็นเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเห็นประวัติพระศาสนาจักรตั้งแต่ สองพัน ปีที่แล้ว ตั้งแต่สมัยพระเยซูคริสต์ก็เผชิญกับสิ่งต่างๆมากมาย แม้ความยุ่งยากจะเกิดขึ้น แต่ก็ทุกครั้งก็จะทำให้ <coughs> ขอโทษครับ พระศาสนาจักรเติบโตขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ธรรมชาติของพระศาสนาจักรนะครับ ของพระเยซูคริสต์ วันนี้เรามาไตร่ตรองด้วยกันนะครับ สิ่งที่เปาโลได้เขียนแม้เขียนถึงชาวเอเฟซัส แค่หกบทเองนะครับ แต่เอเฟซัสนั้นเป็นเมืองที่ใหญ่ และเปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้ในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำที่อยู่ที่กรุงโรมด้วยความห่วงใยพี่น้องชาวเอเฟซัสนะครับ ที่เป็นพระศาสนาจักรใหญ่มาก ปัจจุบันก็อยู่ในประเทศตุรกีนะครับ วันนี้เปาโลได้อธิษฐานภาวนาขอให้ชาวเอเฟซัสรู้จักพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นแบบฉบับของชีวิตเรา และยิ่งเรารู้จักพระองค์มาก เราก็ยิ่งเหมือนกับพระองค์มากขึ้น จึงจำเป็นต้องเรียนรู้ชีวิตของพระเยซูคริสต์จากพระวรสารนะครับ ดูว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร ขณะที่มีพระชนมายุอยู่ในโลกนี้เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับ และหาทางที่จะรู้จักพระองค์โดยการ อธิษฐานภาวนาและขอพรจากพระองค์ แล้วการที่เราจะรู้จักพระเยซูคริสต์นั้นจะเป็นพระหรรษทานที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับ ความหวังที่เรามีไม่ใช่ความรู้สึกที่เลื่อนลอยว่าอนาคตจะ ต้องเป็นเช่นไร แต่เรามีความหวังที่เราสัมผัสได้ เรา มั่นใจอย่างเต็มที่ในชัยชนะในบั้นปลายที่พระเยซูคริสต์ประทานให้นี่คือเป้าหมายนะครับ ฉะนั้นเราจึงตอบคำถามได้ตลอดเวลาว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร ชีวิตมีค่า เพียงไรเพียงไหน ถ้าเรามีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าเราจะเจริญชีวิตอยู่ในวัยเท่าไร และมีอาชีพอะไร วัฒนธรรมใด เราจะทั้งเพศหญิงเพศชายหรือใครก็ตามตราบใดที่เราเป็นมนุษย์นะครับ เราเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความหวังเพราะว่า พระจิตเจ้านั้นจะดำเนินอยู่ในชีวิตเรานะครับ พระองค์จะเป็น พลังให้กับชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่ เปาโลได้เตือนสติของเราในวันนี้นะครับ ในปัจจุบันนะครับ เรากำลังกังวลใจเรื่องพลังงานของนิวเคลียร์ แต่ พวกเราเองทุกคนนั้นเป็นพลังของพระเจ้า เป็นพลังแห่งจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ ผู้ซึ่งไม่เพียงแต่สร้าง พลังงานนิวเคลียร์และฟ้าจักรวาลเท่านั้น พระเจ้าผู้กลับคืนชีพนั้นยิ่งใหญ่กว่าพลังงานนิวเคลียร์ขนาดไหนนะครับ เพราะพระองค์ชนะความตายด้วยฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ที่หาที่เปรียบไม่ได้ หัวใจสำคัญของการเป็นคริสตชนนั้น ก็คือการที่มุ่งมั่นที่จะต้องทำให้ชีวิตเรานั้น เปลี่ยนไปด้วยความหวัง ชีวิตเรานั้น จะต้องมีความเชื่อและความหวังในการกลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์นะครับ เมื่อเราได้ฟัง พระวจนะของพระเจ้าจากจดหมายเปาโลถึงเอเฟซัสนั้น จึงต้องระลึกว่าจดหมายฉบับนี้ ไม่ใช่เขียนถึงคริสตจักรที่ในหรือพระศาสนาจักร ที่ในเอเฟซัสเท่านั้น แต่เขียนถึงพวกเราทุกคนที่เน้นย้ำว่าพระเยซูคริสต์นั้น เป็นศีรษะของพระวรกายของพระศาสนาจักรของพระองค์นะครับ เรามีพระเยซูคริสต์นั้น เป็นเรียกว่าศีรษะ ฉะนั้นเราต้องไม่ละอายใดๆทั้งสิ้นที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นคริสตชนนะครับ วันนี้ในพระวรสารโดยนักบุญลูกาบทที่สิบสองที่เราได้ฟังในวันนี้นะครับ เน้นย้ำถึงว่า เรานั้น ต้องยืนยันถ้าใครก็ตามที่ ยอมรับพระเยซูคริสต์ในโลกนี้ พระองค์ก็จะยอมรับเราในอาณาจักรสวรรค์นะครับ ถ้าเราปฏิเสธไม่รู้จักพระองค์ อันนี้ก็จะเผชิญกับความยากลำบากสักสักหน่อยนะครับ ในบั้นปลายชีวิต เพราะว่า เราเองถ้าเราไม่รู้จักพระองค์ แล้วจะทำให้พระองค์นั้นได้ต้อนรับเราได้อย่างไรนะครับ เราต้องยอมรับ ฉะนั้น เราเจริญชีวิตในวันนี้ พระองค์สอนเราอย่างหนึ่ง แม้ว่าใครจะดูถูกดูหมิ่นพระองค์ พระองค์ก็รับได้ แต่ว่าถ้าใครไปดูถูกดูหมิ่นพระจิตเจ้า อันนี้จะไม่ได้รับการอภัยนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเพราะพระจิตเจ้านั้นเป็นผู้นำชีวิตเราในโลกปัจจุบันวันนี้นะครับ เป็นแสงสว่าง เป็นหัวใจการเจริญชีวิตของเรา ฉะนั้นเราจะไม่กลัวสิ่งใดเลย ในการเจริญชีวิตแต่ละวัน แม้กระทั่งว่าเราเผชิญความทุกข์ยากลำบาก ต่างๆนานา เราอย่ากังวลใจ ไอ้โรคความกังวลใจนั้น มันเป็นโรคที่ทำให้ทุกคนเกิดความเครียด และจะนำไปสู่สิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยต่อต่อชีวิตของเรานะครับ ฉะนั้น วันนี้ พระองค์บอกว่าพระจิตเจ้าจะเป็นผู้บอกเราเอง ว่าเราต้องทำอะไร ต้องสอนอะไร ต้องพูดอะไร ต้องเจริญชีวิตอย่างไร ฉะนั้นพระจิตเจ้านะครับ ที่จะเป็นหัวใจสำคัญที่สุด แต่น่าเสียดายทีเดียวที่ในวันนี้ปัจจุบันหลายคนก็ไม่กล้าที่จะ ยอมรับหรือว่ากับตัวเองว่าเรานั้น เป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์นะครับ ในหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะในต่างประเทศในปัจจุบันนั้น เขาห้ามถามกันเรื่องว่าถือศาสนาอะไรนะครับ สำหรับประเทศไทยเราบัตรประชาชนนั้น เขาก็ยังมีระบุว่าเป็นศาสนาอะไร แต่บางคนก็ยังไม่กล้าที่จะ ยอมรับหรือว่าตัวเองนั้นเป็นชาวคริสต์นะครับ อันนี้น่าเสียดายจริงๆ เราเองต้องมีความภาคภูมิใจในสมัยของคุณพ่อนิโคลัสนั้นโดยเฉพาะปีคศ หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พระศาสนาจักรเผชิญกับความยุ่งยากมากทีเดียวนะครับสำหรับผู้คนที่เป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์ไม่อยากใช้คำว่าถูกเบียดเบียนนะครับแต่ว่าก็เป็นลักษณะที่ ที่เราเผชิญความยุ่งยากการเป็นชาตินิยมจัดการที่ไม่รู้จักแยกแยะ แล้วก็เรื่องศาสนานั้นเอาเรื่องศาสนามาเป็นประเด็นที่ทะเลาะกันแม้กระทั่งการงานด้วยเหตุนี้แหละจึงทำให้ประชาชนส่วนน้อย โดยเฉพาะชาวคริสต์ที่อยู่ในประเทศที่เป็นประชาชนส่วนน้อยหลายคนก็กลัวว่ากลัวจะไม่ได้โปรโมทไม่ได้ งานที่ดีแต่ที่ไหนได้เราไม่ได้เชื่อในพลังของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์อย่างเต็มเปี่ยมนั่นเองผู้ที่เป็นคริสตชนที่มีความเชื่ออย่างเต็มเปี่ยมในพระเยซูคริสต์เขาภาคภูมิใจนะครับ เขาสามารถทำเครื่องหมายกางเขนเขาสามารถไปไหนเขาแขวนรูปไม้กางเขนด้วยความภาคภูมิใจแม้มีคนมาทักทายว่าเป็นชาวคริสต์หรือเราก็พูดด้วยความภาคภูมิใจอันนี้แหละครับจึงน่าจะเตือนสติเราในวันนี้เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนเวลาเรา ไปทานอาหารร้านอาหารเราจะสวดภาวนาไหมเราจะสวดภาวนาต่อหน้าคนอื่นไหมเราผ่านวัดคริสต์เราจะยกมือไหว้ได้ไหมอะไรต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่เราแสดงตนเองนะครับบางทีเขาก็มีคนก็ชอบมาถามว่าเราเป็นใคร เราก็ต้องบอกว่าเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์เราเป็นชาวคริสต์นะครับวันนี้พ่อก็ให้ข้อเตือนใจเป็นเช่นนี้นะครับวันนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวพ่อต้องมีบรรยายยาวมากทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงและจะมีเปิดนิทรรศการขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ได้มีโอกาสมาแสวงบุญแล้วก็มา เรียกว่าชมนิทรรศการมาไตร่ตรองดีกว่าครับไตร่ตรองชีวิตเรานะครับการการเป็นคริสตชนนั้นเราจะได้มีพลังยิ่งขึ้นในแต่ละวันนะครับเราก็มีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมว่าคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงและหมอสักขีอีกเจ็ดองค์ที่สองคอนจะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นนักบุญในอีกไม่นานนี้นะครับเราก็มีความหวังทุกคนต้องเจริญชีวิตด้วยความหวังพิธีบูชาขอบคุณในวันนี้พ่อถวายสำหรับบุคคลที่ขอคำภาวนามาและโดยเฉพาะบุคคลที่เจ็บป่วยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่าอยู่ที่ใดก็ตามนะครับพ่อก็ขอภาวนาให้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังคิดถึงยอแซฟทินกรกิจเจริญพี่มาเรียกอเรตีทัศนาภัทรากรกุล และผู้เจ็บป่วยยอแซฟสักกริน อังครัตนพิชัยนะครับแล้วก็ยังมีผู้เจ็บป่วยอีกหลายท่านพ่อไม่ได้เอ่ยนามแต่ก็ยังคิดถึงนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัยผู้ที่อยู่ ความในความเปราะบางนะครับพ่อก็ภาวนาให้ และพ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับและผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกๆท่านขอพระเจ้า ได้ ได้ประทานพระพร ให้กับ ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจุดประสงค์ใดๆทุกท่านที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ก็ขอให้ได้รับพระคุณของพระจิตเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมในการเจริญชีวิตนะครับแล้วก็ วันนี้ก็สวดภาวนาให้ เป็นพิเศษสำหรับป้าแตมกัลยาด้วยนะครับแล้วก็พี่ชวลีโอสถานุเคราะห์และครอบครัวนะครับขอให้ภารกิจต่างๆดำเนินไป ด้วยดีนะครับขอพระเจ้าได้ประทานพรผู้มีพระคุณต่อสักการสถานทุกๆท่านนะครับขอพระเจ้าประทานพรนะอาเมน